กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สาวแก้วก็สิพามาเบิ่งความเจริญของเมืองกรุงเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นนี่มีเมืองใต้ดินก็ส่ำคือแบบว่าเมืองหนึ่งอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะแบบว่าสาวลาวก็ทึ่งในความอันอัจฉริยะของคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป่ะเราก็สิพาลงไปเบิ่งเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแนวว่าเว้าไปก็ย้านคนบ่เชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือไปเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมๆกับสาวแก้วเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า
ปา
บันไดเพิ่นนี่ใหญ่ยาว
เลิกอีหลีเนาะเลิกอีหลี
มีทางลง โอ้ยเย็นเย็นบ่มีเย็นแรง จั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้องนี่ลงมาข้างล่างนี่คือเย็นขนาดจ้า แล้วก็กว้างใหญ่ พู้นน่ะโล่งป๊าดสะอาดสะอ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็มีทางเข้าแล้วก็ทางออกเนาะเนาะพี่ รอปอภอคอยรักษาความปลอดภัยคอยตรวจตราเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แกง เอาเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอน้ำน้ำต้ม น้ำอะไรเอาเสื้อ มาแม่ถือให้เสื้อผ้า ไม่งั้นก็เอาไว้ข้างล่าง นี่เสร็จแล้วก็ นี่แล้วก็เอาเสื้อออกมา นะโอเค เลขห้าสิบห้าสิบยังดี แหม
จ้า นี่ก็สิเป็นเมืองใต้ดินอัน ลงอันแบบว่าทางลงหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นก็สิลงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันตรงนี้คือคนสิคึกคักหลายกว่าอันที่สาวแก้วไปถ่ายมาเมื่อกี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออัน ทางลงนี่คือคนหลายคักเนาะจ้า พู้นน่ะป๊าดพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลยเนาะจ้า คนหลายคักหลายแหน่จ้า
ไผบ่อยากซื้อแบบนั้นก็
อา อืม คนออกคนเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้คือเมืองใต้ดินชั้นที่สองอีกเนาะ ชั้นสองเนาะจ้ะ ลุ่มลงมาว่าซั้นซะบ่แม่นชั้นสองขึ้นเนาะพ่อแม่เนาะ ชั้นสองคือชั้นลุ่มลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นบางเพิ่นซื้อตั๋วจำหน่ายตั๋วเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างเราเข้าไปข้างในก็สิมีทางลง ลงไปหาสถานีรถไฟอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้แม่นว่าสิมีแต่ชั้นนี้เนาะจ้ะเนาะ แน่ว่า โอ้ อันนี้เพิ่นก็สิซื้อตั๋วก็สิมีสอง พ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่านี่ก็สิเป็นอันบางเพิ่นซื้อเพิ่นก็สิมีแบบกดให้นำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบเพิ่นหยอด หยอดเหรียญกดเอาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนบ่อยากต่อแถว อั่น ซื้อ ซื้อตั๋วนำพนักงานเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิต่อแถว อั่น หยอดเหรียญแล้วก็กดเอาว่าเราสิไปไสไปไส ก็สิขึ้นราคามาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับเพิ่นที่เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะ บางคนที่ว่าเฮ็ดบ่เป็นคืออย่างสาวแก้วนี่ เราก็ต่อแถวซื้อตั๋วนำพนักงานเพิ่นแล้วบอกว่าเราสิไปหั้นไปนี่ เพิ่นก็สิบอกราคาตั๋วเรามาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่าวมิตรเห็นบ่โทรทัศน์ในเสาน่ะ มีทุกจุดเลยเนาะจ้ะเนาะ แบบว่า อยู่ในเสาไฟ อยู่ในเสาไฟพ่อแม่พี่น้อง เออ บ่แม่นอยู่ในเสาไฟ อยู่ในเสา อั่น ในเสาอาคารเพิ่นว่าซั้นจ้ะ ยังมีโทรทัศน์ให้เบิ่งสองข้างเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า ป๊าด บ่แม่นรวยคักรวยแหน่เนาะจ้ะเนาะ หลายคักหลายแหน่โทรทัศน์เพิ่น คนก็เพิ่นก็มาใช้ อั่น บริการหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดนี้เนาะ คือข้างในเพิ่นก็โล่ง เบิ่งแหน่กว่าสะอาดสะอ้าน ตั้งแต่เราบ่ได้เข้าไปเนาะจ้ะเนาะ สะอาดคักสะอาดแหน่ กว้างใหญ่แรงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคย เออ บ่เคยพบบ่เคยพ้อ อยู่บ้านชาวลาวบ่มีเด้อแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ บอกเลยว่าบ่มีบ่เคยเห็นเนาะจ้า เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ อ๋อ อันนี้คือเมืองกรุงเมืองศรีวิไลของแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คืออย่างทางเข้าทางออกเพิ่นก็มี อั่น หลายช่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สองช่องสามช่องเนาะจ้า โอ้ย แม่นสะดวกสบายคักเนาะจ้ะเนาะ ประเทศไทยไปไสมาไสก็สะดวกสบายเนาะจ้า อือ อันนั้นก็สิเป็นข้างในของสถานีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าซื้อตั๋วแล้วก็สิเข้าไปข้างในแล้วก็ลงไปเมืองใต้ดินอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่บอกว่ามีอยู่สอง สามชั้นพู้นจักเนาะพ่อแม่พี่น้อง สามชั้นสี่ชั้นพู้นเมืองใต้ดินของเมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดแม่น สร้างคัก สร้างแหน่ สร้างเก่งคักเก่งแหน่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า ไฟเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เปิดเบิดมื้อเบิดคืนบ่ได้ย้านเปลืองเด้อ กว้างใหญ่ไพศาลแรงอีหลีสถานีเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า ป๊าด สะอาดสะอ้านเหลื่อมผิงผิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดว่ามื้อ มื้อหนึ่งคนมาใช้บริการเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะ เพิ่นก็ยังสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นรักษาความสะอาดช่วยกันเนาะเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแก้วสะออนบ้านสะออนเมืองเพิ่นแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แหน่กว่า ป๊าด โครงสร้างเพิ่นสร้างเก่งสร้างดีสร้างคักอีหลีเนาะจ้ะเนาะ จ้า นี่ก็คือเมืองใต้ดินเนาะจ้ะเนาะของสถานีหมอชิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้านสวยงามใหญ่อลังการขนาดเนาะจ้ะเนาะ สะอาดสะอ้านโล่งคักโล่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กว่ากระเบื้องเพิ่นน่ะงามเหลื่อมพิงๆเนาะจ้ะเนาะพู้ข้าวต้มขนมอบแห้งวางขายเนาะจ้ะเนาะหลากหลายขนาด มีเซเว่นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นทางเดินออกไปทางนั้นเพิ่นทะลุกันได้หลายทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมืองใต้ดินเพิ่นเนาะจ้า โล่งคักสะอาดสะอ้านสวยงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนาดว่าอยู่ใต้ดินเนาะเพิ่นขุดเพิ่นเฮ็ดอันใดจั่งใดสร้างเก่งคักขนาดเนาะจ้า ให้บ่าวมิตรสิเข้าเซเว่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปหาซื้อน้ำกินเลยเนาะจ้ะเนาะ มีเซเว่นเพิ่นก็บักใหญ่เด้อข้างล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะดวกสบายคักเนาะจ้ะ คนไทยนักท่องเที่ยวหลายคักหลายแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนาดว่าอยู่ข้างล่างได้นี่ว่าซั่นซะ เมืองใต้ดินเพิ่นบ่แม่นสิมีแต่ชั้นเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างก็มีอีกชั้นหนึ่งสองชั้นพู้นเนาะจ้า เก่งคักเก่งแหน่จ้ะเนาะอันฝีมือคนไทยเนาะเพิ่นขุดเพิ่นเจาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดแบบอุโมงค์บ่หรือว่าเมืองใต้ดินเพิ่นแบบเฮ็ดให้แบบว่าสะดวกสบายเข้ากับยุคสมัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่นว่าเมืองบ่หยุดพัฒนาเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพัฒนาตลอดเวลาเลยประเทศไทยเนาะจ้า อีกอย่างเราก็เข้ามาในเซเว่นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสินค้าเพิ่นก็บ่ต่างกับยักษ์เซเว่นข้างบนเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคือมีคือกันเบิดเนาะจ้ะเนาะราคาก็แตกต่างกันออกไปหน่อยหนึ่งเนาะจ้า อุ้ยพ่อแม่พี่น้องแป้งนัวก็ยังมีเนาะข้างล่างแป้งนัวก็ยังมีเนาะจ้ะเนาะขะนอกขะนอหั้นเดะมีเบิดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวต้มขนมแบบเดียวกันเบิดเนาะจ้าสินค้าอยู่เมืองใต้ดินบ่ต่างหยังกับอันอยู่ข้างบนเนาะจ้ะเนาะ นี่บ่าวมิตรเพิ่นก็สิซื้อน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวมิตรก็ดึกแก้วใหญ่เลยอ่าเอาชาไทยอ่า โอ้ว้าวชาไทยเซเว่นไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สินค้าไทยดังไกลทั่วโลกโอ้แซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง ย่างหลายก็หิวน้ำเนาะจ้า บรรยากาศข้างในร่มรื่นเย็นสะอาดสะอ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเพิ่นก็ลงมาย่างเล่นเย็นเย็นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแหน่เพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นเฮ็ดน่ะ โครงสร้างเพิ่นเนาะแบบสวยงามขนาดแน่นหนาอีกเนาะจ้ะทุกคน ข้างในก็โล่งคักโล่งแน่จ้า งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะสะอาดสะอ้าน บ่ต่างกับห้างข้างล่างเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีตุ๊กตุนตุ๊กตาน้ำหอกน้ำหอมขายเนาะจ้ะเนาะ มีเบิดเนาะจ้าบ่ต่างหยังจากห้างข้างบนเลยจ้า
มาเป็นนักท่องเที่ยว
เพิ่นติดฟืนติดไฟสว่างไสวคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม ข้าวต้มขนมมีขายเบิดเนาะจ้ะเนาะ ส่วนหลายใต้ดินนี่มีส่วนหลายนักท่องเที่ยวสิหลายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าสร้างเอาใจนักท่องเที่ยวขนาดติดแอร์ยาวเลยเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องเปลืองบ่ต้องย้านเปลืองค่าไฟอีกเนาะจ้าประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ อืม สวยงามคักเพิ่นเฮ็ดลวดลายเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิแบบไฟบ่ว่าเม็ดหรือว่าอิหยังเพิ่นนี่เบิ่งแหน่กว่าลายๆนี่นะไฟเนาะสวยงามคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรเจิดขนาดเลยไอเดียเพิ่นเนาะจ้ะเนาะมันน่ะมีเบิด ตัดท็อปแว่นท็อปเจริญเนาะจ้ะเนาะหลายคักหลายแน่เด้อจ้ะห้างสินค้าก็หลายคนก็หลายนะพ่อแม่สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะมีครบวงจรเลยจ้ามาข้างล่างนี่เบิ่งแหน่เก้าอี้เพิ่นก็มีให้นั่งเบิ่งแหน่กว่าเก้าอี้เพิ่นก็เฮ็ดลวดลายสวยงามขนาดก็แนวเสาแก้วขึ้นนี่สูงกะดอกกะเดี้ยเนาะสงสัยต้อง <laughs> ย่างย่อขึ้นเบิ่งแหน่กว่าขนาดว่ายืนยังเพียงแอวเสาแก้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ตั่งเห็นว่าสูงกะด้อแท้ <laughs> ก็มีเบิดทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเออหรูหราอลังการขนาดเลยเบิ่งแหน่กว่านะเพื่อความปลอดภัยมีฮอดอันตู้ดับผอกดับเพลิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ใจความอันปลอดภัยขนาดจ้าทุกคนเข้ามาก็เป็นร้านขนมปอกขนมปังเนาะจ้ะเนาะพู้นน่ะไฟเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไฟสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะตัวภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเนาะภาษาฝรั่งเนาะจ้ะทุกคนเนาะเป็นไฟแบบหลากหลายสีสวยงามเนาะจ้ะเนาะอืมทางนี้เพิ่นก็มีแบบตู้หยอดเหรียญเนาะจ้ะเนาะตุ๊กตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องๆเพิ่นก็มาเล่นมาหยอดเอาเนาะจ้ะเนาะสวยงามขนาดจ้า เอฟ โอ พิสังหลายๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไฟแสงสีเนาะจ้ะเนาะหลากหลายสีสวยงามเนาะจ้าเนาะห้องอาหารเสื้อผ้าก็ราคาถูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมาย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะคืออย่างทางลุ่มนี่ก็แบบว่าเป็นแบบหลายจุดเชื่อมต่อกันเนาะเดี๋ยวเพิ่นย่างเข้าย่างออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจากสถานีนั้นมาสถานีนี้บ่หรือว่าข้างบนข้างล่างเชื่อมต่อกันได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมสวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโล่งสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะเลิศหรูขนาดอืมอันนั้นก็สิเป็นทางออกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะไปสถานีไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตเนาะจ้ะเนาะอันน่ะเชื่อมต่อหลายจุดเนาะจ้ะเนาะสะดวกสบายคืออย่างทางออกเพิ่นมีหลายจุดขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางออกทางเข้าเนาะจ้ะเนาะในในใต้อันเมืองใต้ดินหรือว่าสถานีใต้ดินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นทางออกสองเนาะจ้ะเนาะโล่งคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะปู๊ยโทรทัศน์บ่าวมิตรเห็นบ่โทรทัศน์บ่าวมิตร โทรทัศน์อันนี้สร้างเมืองใต้ดินเลยบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กว่า ป๊าดสวยงามหรูหราขนาดเนาะจ้ะเนาะใต้ดินเพิ่นเนาะจ้ะไปลงไปเบิ่งข้างล่างอยู่ว่าเป็นจั่งใดเนาะบ่มิดเนาะ
มันจะเป็น
อืมนี่ก็เป็นเมืองใต้ดินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องพู้นน่ะโทรทัศน์เพิ่นก็เปิดให้เบิ่งฟรีนะจ๊ะเนาะตลอดมื้อเลยจ้า อู้บรรยากาศข้างล่างโล่งคักเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศคนซื้อตั๋วไปขึ้นรถไฟฟ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างก็กว้างใหญ่ขนาดเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะวางคนต่อแถวไปซื้อตั๋วรถไฟเนาะจ้ะเนาะยังมีลงไปข้างล่างอีกบ่ยังมีข้างล่างอีกเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นว่าสิมีแต่ส่ำนี้เนาะทางเข้าทางออกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะทางเข้าเออเราบ่ได้ไปเราลงมาถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะว่าสถานีเพิ่นบ่หรือว่าเมืองใต้ดินเพิ่นนี่ใหญ่ส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพู้นน่ะกว้างใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดไฟเบิดมื้อเบิดคืนอีหลีใดหลายคักหลายแหน่ทางลงก็ยังเป็นบันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงน่ะแบบย่างขึ้นก็มีเนาะจ้ะทุกคนเนาะอืมสะดวกสบายกว้างใหญ่แรงเนาะจ้ะเนาะตู้ตู้กดเงินข้างล่างก็มีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโพดแม่นเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะรุ่งเรืองศรีวิไลขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะขนาดว่าบันไดเลื่อนเพิ่นก็ยังมีสองข้างเนาะทางขึ้นทางลงอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปสาวแก้วก็สิพาขึ้นอยู่นี่แหละขึ้นๆลงๆอยู่นี่แหละเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอยู่บ้านสาวแก้วบ่มีเนาะจ้ะเนาะบันไดเลื่อนมีแต่บันไดไม้แล้วก็บันไดไม้ไผ่เนาะทุกคนเนาะจึ้มแพก็มีเนาะจ้ะเนาะนี่คือเมืองใต้ดินอันนี้อิหยังนี่โอ๊ยมี Wi-Fi ให้เล่นฟรีอีกจุดนี่แม่นบ่บ่มิตรหั้นเดะเพิ่นว่า Wi-Fi นี่มีห้องน้ำห้องในอีกสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสถานีเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาลแรงสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะมีครบวงจรเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอาหารแบบใดมีเบิดเนาะจ้ะเนาะร้านอาหารเพิ่นก็น้อยๆต๊อกป๊อกต๊อกแป๊กเป็นตาแพงเนาะจ้ะเนาะอืมนะข้าวต้มขนมเพิ่นก็ได้เรียนไหลซ้ายอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อึดแต่แนวกินอืมคนเพิ่นมานั่งพักผ่อนหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องตั่งเพิ่นก็เฮ็ดลวดลายสวยงามแบบทรงเดียวกันเลยเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าในเสาเพิ่นนี่นะเพิ่นยังมีลวดลายสวยงามบัดนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ละเสาน่ะเพิ่นเฮ็ดน่ะสวยงามขนาดเนาะจ้าอืมต่างชาติก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะ อ่า นี่คือเมืองใต้ดินเนาะ ว่าซั่นซะ สวยงามอลังการ สะอาดสะอ้านมีขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้า เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปสาวแก้วพาย่างเมืองใต้ดิน ของกรุงเทพในสถานีหมอชิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ และก็อีกอย่างอย่าข้ามโฆษณาสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นการสนับสนุนให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า อยู่ดีมีแรงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ